โซโซโซฟาฟามีมีเรโซโซฟาฟามีมีเรโดโดโซโซลาลาโซ ฟาฟามีมีเรเรโซ ลองจินตนาการดูบนท้องฟ้าตอนกลางคืนเห็นเป็นอะไรเอ่ย เห็นดวงดาวไหม ดาวระยิบระยับเหมือนเพชรเลย นะ อ่า โดโดโซโซลาลาโซ ฟาฟามีมีเรเรโด โซโซฟาฟามีมีเร โซโซฟาฟามีมีเร โดโดโซโซลาลาโซ ฟาฟามีมีเรเรโด ใช่ไหม เคยร้องแบบนี้ไหม หรือร้องเป็น Twinkle Twinkle Little Star ดูที่จอตรงนี้ก็ได้นะคะ อ่า ดูที่จอของตัวเองได้ เออ
พูดแล้วเจ็บมือ
เจ็บมืออ่าไม่ต้องไปรูดแรงนะคะ อ่า นั่นแหละ เมื่อกี้เราเราลองรูดที่ฟันช้างเนี่ย เรารูดด้วยมืออะไร ทุบเบาๆไปที่ฟันผุเออมือซ้าย กำปั้น ทุบเบาๆที่ฟันผุ สังเกตไหมว่า ดูที่นี่ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวลองไปดูเทียบที่ช้างของหนูเองนะ มันจะมีฟันผุสี ดำเนี่ยอยู่สามซี่ แล้วก็มีฟันผุสีดำอยู่สองซี่สลับกันไปเรื่อย สามซี่สองซี่สามซี่เห็นไหมเอ่ยว่ามันเป็นอย่างนั้น เห็นไหมอันนี้อันนี้กี่ซี่
นี่ไงดำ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 แค่ลูกดำ
หนึ่งสองสามซี่ใช่ไหม แล้วไม่มีแล้วนี่กี่ซี่
สอง
สองนี่กี่ซี่
สาม
เออเห็นไหมสอบไปเรื่อยเอดาเข้าใจไหมคะ อันนี้ฟันผุกี่ซี่
สองสองสองสาม สาม
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เอามือซ้ายกำปั้นวางไว้ที่ฟันผุสามซี่เอาวางเลย เยี่ยม เยี่ยมกำปั้นไปเลยกำปั้นไปเลยกำกำปั้นไว้ อ่าเยี่ยมมากเยี่ยมมากเออนี่แหละ มือขวา
เอ้ามือซ้ายไปไหนมือซ้ายวางไว้ที่เดิมมือซ้ายวางที่เดิมที่วางไว้สามซี่สามซี่
มือซ้าย
อืมมือซ้ายเมื่อกี้นี้นี่หูซ้ายหูขวา นี่หูซ้ายหูขวา หูซ้ายหูขวา หูข้างซ้ายนี่หัวซ้ายหูขวา ไม่รู้นะอันนี้มือข้างซ้ายใช่ไหม มือซ้ายกำไว้ อ่ะมือข้างขวามือข้างขวาเอาไว้ฟันผุสองซี่ มือขวาไว้ที่ฟันผุสองซี่ไหมเอดาคะอ่ามือขวาไว้ที่ฟันผุสองซี่ถูกต้อง แสดงว่าทั้งสองมือจะ ชิดกัน ดูจากรูปสิดูจากรูปที่เหมือนไหม ดูจากรูปดูที่จอของตัวเองเหมือนไหมเห็นไหมชิดกันใช่ไหม เออแต่เอาวางไว้แถวๆตรงกลางตัวเองจะได้ไม่ต้องเอี้ยวตัวเมื่อยมากถูกต้อง เออแถวๆนี้จะได้ไม่ต้องเอี้ยวตัว อืมเยี่ยม ดูตัวอย่างนะเมื่อกี้เราดูตัวอย่างใส่ลุงแล้วใช่ไหมคราวนี้ตัวอย่างของ ฟันผุเนี่ยเขาทำยังไง เห็นแล้วทำตามเขาได้นะคะ เออ เบาๆก็ได้จะได้ไม่เจ็บมือ เออ ถูกต้อง เออ เออทำพร้อมๆกันเห็นไหม อ่า พักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทำใหม่อีกรอบหนึ่ง ดูซิใครได้คะแนนเท่าไหร่เอ่ย อ้าวปังปังปัง อ้าว อ้าว ดีมาก ทีหนึ่งอ้าวปังปังปัง อ่า รอก่อนนะ เห็นไหมเด็กมีความสุขมากเลยเขาเปิดเพลงฟัง เราก็ช่วย ทำเสียงจังหวะให้เขา
เอาเอาเอานิ้วโป้งไว้ที่เนี่ยอ่า
เออรอรอดูจุดสีแดง
เล่นเพลงนี้เป็นไหม
ค่ะ อ๋อลักติดล้อเหรอมาแล้วดอกไม้มาแล้วเต็มตัวจุดสีแดงจุดสีแดง
ที่โด
ก็โดโดโด
ทำไมจอมืดมืดอ่ะ
เอ้า โดนี่
ทำไมจอมืด
เออ
เออดาดูจอด้วย
จุดสีแดง